ครับ คลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Visa Birdy ThreeInOne เช่นเคยครับ วันนี้จะมารีวิวแผ่น VCD Karaoke ของค่าย RS ครับ เป็นเพลงเกี่ยวกับวันแม่นะครับ คือชุดในนามว่าคิดถึงแม่นะครับ อันนี้เป็นชุดที่2เรียงความเรื่องแม่ ชุด3เป็นเรารักแม่นะครับ มาดูชุดที่2ก่อนครับ ชุดแรกไม่มีนะครับ เนี่ยชุดแรกคือชุดที่2คือ เรียงความเรื่องแม่ครับ สันมุมซ้ายจะมีคำว่าคารา VCD Karaoke รูปไม้ขาวๆไปเลยครับ จะมี Aborigines ค่ายเพลงจริงของ RS นะครับ อันนี้ RS Promotion นะครับ จะมีราคา 159 บาท แล้วก็โฮโลแกรม RS Promotion นะครับ จะมีพี่ศิลปินของค่าย RS นะครับ ค่าย Aborigines จีนนะครับ แล้วก็พร้อมกับ กลุ่มนักเรียนสถานสงเคราะห์นะครับ ซึ่งอัลบั้มชุดนี้มีความศิลปินน่าสนใจอย่างพี่แดนวรเวช พี่บีมกวี แล้วก็พี่ฟิล์มรัตภูมินะครับ ด้านสันก็มีมองไม่เห็นต้องขออภัยด้วยครับ มันตัวกล่อง มีรอยครับ มีคิดถึงแม่เราเรียงความเรื่องแม่ครับ VCD Karaoke ด้านสันก็มี ขออภัยไม่โฟกัสไม่ทำงานนะครับ เดือนปีจำหน่ายครับ แล้วก็มีรหัสเขียนว่าคิดถึงแม่ในความเรื่องแม่ เหมือนกันครับ ด้านหลังก็มีรายชื่อ อยู่10เพลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือพิเศษ PBC Playback Control เลือกเล่นเพลงจากเมนูหน้าจอหรือเลือกแผ่นต่อเนื่องอัตโนมัติ ส่วนด้านนี้คือมี RS Promotion Aborigines K Master แล้วก็ที่อยู่ไว้ด้วยครับ ส่วนลิขสิทธิ์ก็ VOC ผลิตวันที่ 14 กรกฎาคม 48 ความยาว 44.44 นาที 6 26 วิ ใช้เพื่อความบันเทิงครับ เรายังมีบาร์โค้ดใบอนุญาตนะครับ และสำเนาครับ ไปดูภายในแผ่นกัน ข้างในแผ่นจะเป็นสีเขียวหยกอย่างนี้สวยงามครับ มีขอบขาวด้วย จะมีชื่ออัลบั้มครับ VCD Karaoke Aborigines RS Promotion Compact Disc Digital Video อันนี้คือตัวล็อกซีกนี้หักหน่อยครับ กดแรงหน่อยครับ แผ่นก็มีรอยหน่อยใช้ได้ปกติครับ ด้านหลังเป็นสีฟ้าชื่ออัลบั้มนะครับ ส่วนอันนี้คือเครดิตนักดนตรีนักร้องต่างๆ มีใครบ้าง แล้วก็โปรดิวเซอร์เป็นใคร ก็เรื่องของกีตาร์ แล้วก็ห้องอัดเสียง แล้วก็คำขอบคุณบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้จะเป็นคำขอบคุณแต่ละคน และช่วงท้ายบอกรักแม่แต่ละคนนะครับของเขานะครับ นี่พี่แดงขอบคุณไทยบอกรัก แม่จากใจของตนเองพี่บีมแล้วก็ พี่ฟิล์มขอบคุณใครแล้วก็ ช่วงท้ายบอกรักแม่เหมือนเดิม อันนี้จะเป็นวิธีการดาวน์โหลดลิงโทนนะครับ สมัยนั้นนะครับ อันนี้ เนื้อ อันนี้เป็นรายชื่อเพลงใครทำทำนอง ใคร คนเขียนทำนองเรียกเรียงนะครับ เพลงเรียงความแม่อยู่ในแท็กสุดท้ายนะครับ อันนี้คือชุดที่3ชื่อว่าเรารักแม่ครับอันนี้จะเป็นคำว่า VCD Karaoke เหมือนชุด เรียงความเรื่องแม่ครับ อันนี้จะเป็น Aborigine โลโก้ 25 ปี RS นะครับ สติกเกอร์คำว่า Channel VIP Thailand ราคา 159 นะครับ ตรง มุมสันคำว่า คิดถึงแม่เรารักแม่ VCD Karaoke VC ทั้งไทยและอังกฤษครับ อันนี้จะเป็นรูป พี่สมัยในศิลปินของ RS นะครับของค่าย Aborigine นะครับ สันไม่มีอะไรครับ โดนตัดเลยครับ อันหลังมีรายชื่อเพลงทั้ง 10 เพลงเหมือนเดิมครับ ลืมไปครับ อันนี้ปกแตกต่างจากตัว CD Audio อันนี้ปก รูปนี้นะครับ แต่ชุดนี้มี2ปก CD เหมือนกับชุดนี้นะแต่ปก ชุดเดียวปกใน CD Audio นะครับ ด้านหลังก็มี รายชื่อเพลง มีชื่อนักร้องแล้วก็มีเวลาบอกเท่าไหร่ลืมไปชุด ขออภัยครับชุดนี้มีเวลาบอกไว้ด้วยนะครับ ขออภัยด้วยครับลืม อันนี้คือ commercial use ใช้สำหรับผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์แล้วก็พิเศษ PVC Playback Control เหมือนเดิม ติดต่อชำระค่าลิขสิทธิ์บริษัทจัดเก็บลิขสิทธิ์ไทยจำกัด TTC คือย่อมาจาก Thai Copyright Collection แล้วก็มี การบัญญัติของลิขสิทธิ์ต่างๆแล้วก็มีความยาว 44.44 นาที 13 วินาทีนะจำนวน 10 เพลง อันนี้คือสังเกตนิดหน่อยคือบาร์โค้ดโดนบังที่ มองไม่เห็นชัดหน่อยครับ ห่างวันที่แป๊บนึงโฟกัส ขอไกลมือสั่นหน่อยครับ มี RS Promotion แล้วก็ K Master ที่อยู่ครับ ต่างจากชุดที่เรียงความเรื่องแม่ Promotion มาเปลี่ยน RS จำกัดแทนนะครับ แล้วก็มีใบอนุญาตสำเนาเข้าไปดูภายในแผ่นกัน แผ่นด้านในเป็น VCD เป็นสีทองสวยงามนะครับ นี่สวยงาม เลอค่าด้วยครับ จะมี โลโก้ ERPRS Aborigines Commercial Use ใช้สำหรับผู้ประกอบการเทคโนโลยี Compact Digital Video แล้วก็รหัส VCD ส่วนด้านหลังเป็นลายดอกไม้ไม่มีอะไรครับ อันนี้คือนักร้องใครมั่งเครดิต แล้วก็โปรดิวเซอร์ แล้วก็เรื่องดนตรีและดนตรีไทยนะครับ แล้วก็โปรดิวเซอร์อัดเสียงห้องอัดเสียงนะครับ ปก CD จะเป็นรูปนี้นะครับ อีกนี้ปกหนึ่งนะ อันนี้เป็นรายชื่อเพลงใครเป็นคนเขียน ใครเป็นคนแต่งและทำทำนองเรียบเรียงและ แต่ละคนขอบคุณใครแล้วก็บอกช่วงท้ายของความรักของแม่เหมือนเดิมครับ ด้านหลังก็มีเหมือนกันครับ แต่ละคนขอบคุณของตนเองครับ อันนี้คือวิธีการดาวน์โหลดเพลงเต็มนะครับ สมัยนั้นนะครับ ลืมไปบอกมีศิลปินน่าสนใจคือ พี่ดังพันนกรนะครับ พี่วิวครับ วงหินเหล็กไฟปานธนพร แล้วก็เป็น วงเกียร์ไนท์นะครับ มด ชุติ มนแล้วก็พี่วิทย์ไฮเปอร์นะครับ ต้องรีบถ่ายหน่อยร้อนครับ ก่อนจะจากกันไปครับ ขอคลิปนี้ขอรักแม่ไปนานๆนะครับ เนื่องจากวันที่ 12 สิงหาคม รักแม่ไปทุกวัน อันเป็นอย่างดีนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ